สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับคลิปนี้มารีวิวพัดลมตั้งโต๊ะโซลาร์เซลล์แบบ 2 in 1 ให้รับชมกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับพอดีผมได้ทำการสั่งซื้อมาใช้งาน ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับตัวละประมาณ700กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ขนาด16นิ้วรุ่นฟอกกี้รหัสก็ FAS16FOG นะครับ พัดลมตัวนี้สามารถใช้งานได้2ระบบนะครับคือระบบ AC แล้วก็ DC มีรีโมทคอนโทรลควบคุมการทำงานให้ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับผมสำหรับพัดลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งภายในบ้านแล้วก็ภายนอกบ้าน ได้ทั้งที่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีไฟฟ้านะครับเวลาที่ไฟดับเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับไปตามไร่นาตามสวนแล้วก็ไปเปิดใช้งานได้อย่างเย็นสบายโดยที่ไม่ต้องงอไฟฟ้ากันเลยก็แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มากันนะครับเริ่มต้นด้วยคู่มือการใช้งานนะครับก็จะมี รูปแบบในการประกอบพัดลมมาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นขาตั้งพัดลมพร้อมด้วยมอเตอร์ DC ตะแกรงพัดลมนะครับขนาด16นิ้วพร้อมใบพัด5แฉกนะครับ มีตัวล็อกมาให้พร้อมเลย ฐานของพัดลมรุ่นนี้นะครับจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมฐานใหญ่ ครับมีปุ่มกดพวกแมนนวลต่างๆมาพร้อมด้วยสายไฟ AC รุ่นนี้สามารถเสียบไฟบ้านได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นรีโมทคอนโทรล ตัวนี้สามารถใช้รีโมทคอนโทรลในการปรับความเร็วลมได้นะครับตั้งเวลาได้ แล้วก็เปิดไฟได้นะครับมาพร้อมด้วยฐาน แผงโซลาร์เซลล์นะครับ9โวลต์5วัตต์นะครับมีมาให้1แผง ไว้สำหรับในการชาร์จไฟ เข้าแบตเตอรี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเครื่องกันนะครับ ต่อไปก็มาใส่ตะแกรงพัดลมนะครับ เวลาใส่เนี่ยให้เราเอาด้านนี้ขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ ให้รูนะครับ บนล่างเนี่ยตรงกัน แล้วก็เอา ตัวล็อกตะแกรงนะครับ เอามาหมุนเลย มันจะมีเกลียวนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนล็อกให้แน่นนะครับ พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก โอเค ต่อไปก็ใส่ใบพัดลม ตรงนี้มันจะมี ร่องสองร่องแล้วก็จะมีเขี้ยวนะครับ ให้เอาสวมเข้าไป ที่ร่องนะครับ ให้ตรงกัน ด้านในมันจะมีอยู่นะครับ เมื่อตรงแล้วก็ เอาตัวล็อกใบพัดลมนะครับ มาหมุนใส่เลยอันนี้จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็จะเอาตะแกรงปิดหน้ามาใส่ โดยการที่เราจะต้องใส่ตัวนี้เข้าไปล็อกนะครับให้เราเอาตัวล็อกที่เป็นพลาสติกเนี่ยใส่เข้าไปด้านในนี้ก่อน ก็เอาฝามาครอบนะครับ เราก็เล็งให้ตรงกัน แล้วทีนี้ก็ เอาตัวล็อกเนี่ยมาใส่ด้านข้างนะครับ ให้เราทำการปลดตัวนี้นะครับให้ถอยออกมาจนเกือบสุดก่อนนะครับจะสามารถล็อกได้ง่าย เมื่อเราใส่เข้าล็อกตรงนี้แล้วครับ แล้วก็เอานะครับ ไขควงเนี่ยมาขันให้แน่น มันจะรัดเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการลองปรับดูนะครับให้มันเข้าล็อก เมื่อนั้นแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มเร่ง ตัวความเร็วของพัดลมแล้วก็ปุ่มอื่นๆนะครับที่ฐานของพัดลมนะครับ ออนออฟนี่ให้เราเปิดก่อนครับ เมื่อเปิดก็จะมีไฟ สีแดงนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับความเร็วนะครับรุ่นนี้ปรับความเร็วได้3ระดับนะครับ1 2 3เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่ก็เป็นความเร็วระดับ3นะครับแรงใช้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มในการปรับสายของพัดลมนะครับ พัดลมก็ทำการส่ายไปมา เมื่อเราต้องการหยุดนะครับก็กดอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นปุ่ม LED นะครับเป็นไฟที่ฐานพัดลมนะครับ มีสว่างน้อยสว่างมาก แล้วก็ปุ่มตั้งเวลา แล้วก็ปุ่มนี้ครับจะเป็นที่เสียบสายของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราลองเสียบดู นี่ผมถ่ายในห้องนะครับมีแสงนิดหน่อยเดียว ดูไฟนะครับนี่ครับไฟก็จะติดเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เสียบสายพอร์ต USB นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ นี่ครับผม ในการใช้งานที่ฐานพัดลมก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานของรีโมทคอนโทรลกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของรีโมทคอนโทรลนะครับ ทางด้านนี้นะครับจะเป็น ปุ่มปรับความเร็วของพัดลมนะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 ระดับด้วยกัน 1 2 3 นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็มี timer นะครับการตั้งเวลาเปิดปิดพัดลมนะครับ แล้วก็มีการส่ายของพัดลม แล้วก็มีไฟ LED เดี๋ยวมา ลองกด พัดลมดูนะครับ นี่ปุ่มที่ 1 ปุ่มที่2นะครับ สูงสุดนะครับนี่แล้วเดี๋ยวส่ายนะครับ กดส่ายตรงนี้ กดหยุด แล้วก็ไฟ LED นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นการตั้งเวลาของพัดลมนะครับ ครับก็จะมีไฟกระพริบ การใช้งานรีโมทก็ง่ายๆนะครับ ในที่นี้บางครั้งนะครับผมไม่มีแสงแดดในการชาร์จไฟนะครับ ก็มีสายที่สำหรับในการเสียบใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ได้นะครับ นี่เสียบไปตรงนี้เลย แล้วก็นำปลั๊กเนี่ยไปเสียบกับไฟบ้าน ก็สามารถเปิดใช้งานพัดลมรุ่นนี้ได้นะครับ แบตเตอรี่ความจุ 5 แอมป์นะครับ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนี่ก็สามารถเปิดได้นานถึง 8 ชั่วโมงกันเลย ในระดับที่ 1 นะครับ ส่วนระดับที่ 2 แล้วก็ที่ 3 เนี่ย ชั่วโมงการเปิดก็จะลดลงมา ก็ถือว่าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะโซลาร์เซลล์อีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าหาซื้อมาไว้ใช้งานกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อมาใช้งานเดี๋ยวผมก็จะทำการแปะลิงก์สั่งสินค้าเอาไว้ให้นะครับในช่องคำอธิบายของคลิปนี้ แล้วก็ในต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับผม หรือใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ